ใจร้ายจังเลยอ่ะเห็นเขาเป็นสัตว์ไม่มีทางสู้ก็ทำได้ลงคอนะคะเป็นสุนัขจรจัด
อืม ครับ
แต่ว่าถูกคนใจร้ายเนี่ยใช้เชือกฟางมัดขาทั้งสี่ขามัดรวมกัน
อื
มัดรวมกันเขาก็เดินไม่ได้สิ
ม ครับ
เออทำให้เขาต้องแบบโอ้โหเดินขาหน้าเหมือนกับยกขาหลังชี้ฟ้า เหมือนจิงโจ้กระโดดยงยงยงไปเดินหกสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ยคงเจ็บปวดทรมานนะคะ สร้างความเวทนาให้กับคนที่พบเห็นค่ะ เขาก็เลยช่วย ทีมจิตอาสาหมาแมวเนี่ยนะคะเขาก็เลยช่วยเอามาตัดเชือก แล้วก็ส่งคลินิกสัตวแพทย์รักษา ไปถึงเนี่ยคุณหมอก็ล้างแผลฉีดยาแล้วก็ให้กินยานะคะ ปรากฏว่าขา หลังของเขาเนี่ยมันไปใกล้กับข้อเท้าด้านซ้ายซึ่งซึ่งถูกเชือกรัดแล้วก็ฉีกขาดจนถึงกระดูกทำให้กระดูกผิดรูป ก็เลยยืนไม่ค่อยได้
อืม
ขณะที่ขาขวามีรอยแผลนะคะแต่ว่าไม่ลึกอันนี้ยืนได้
ครับ
หมอก็เลยให้พักฟื้นทำกายภาพแล้วก็รอดูว่าเขาจะเป็นยังไงต่อนะคะเพราะว่าไม่ได้ใช้ขาหลังเดินมาเป็นเวลานานมากดูสิรอยรัดโอ้โหเราต้องเบลอนะ
อืม อืม โอ้โฮ
ภาพน่าหวาดเสียวมากนะคะ
แทบจะขาดเลยนะน่ะ
อืมนี่ค่ะ
อืม
แล้วก็ล่าสุดนะคะสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงให้กองงานในพระองค์ประสานงานมาที่ผู้สื่อข่าวสำนักข่าวไทยของจังหวัดลำปางนะคะ
อืม
เพื่อประสานกับจิตอาสาและทรงเมตตาที่จะรับเจ้าจิงโจ้นี่ตั้งชื่อมันว่าเจ้าจิงโจ้นะคะ
อืม แต่มันเป็นหมานะ
มันเป็นหมาค่ะแต่ว่าลักษณะการเดินมันเป็นหมาจรจัดอะนะมันกระโดดยงยงก็เลยเรียกจิง
เออ อ๋อ อุ๊ยแต่มันดูตัวใหญ่นะ
โอ
ตัว้โย่งตัวสูงเชียว
ค่ะก็จะรับไปรักษาตัวไปแล้วนะคะในช่วงสายของวันนี้
อืม
ก็อาการล่าสุดเจ้าจิงโจ้กินอาหารได้เข้ากับคนได้ดีเชื่องไม่ดุ
ครับ อุ๊ย ผอมโซเหลือเกิน
ค่ะก็คงจะรับรู้ว่าคนพยายามช่วยเขาอยู่
ครับ
แต่แผลยังมีเลือดซึมๆนะคะยืนสี่ขาได้ในระยะสั้นๆก่อนที่ข้อเท้าจะพับคือยืนปุ๊บข้อเท้าพับเลยโอ้โหเห็นแล้วหวาดเสียว
อืม อืม
อ้าวจิตอาสาบอกว่าวันที่ออกไปช่วยเหลือเขาเนี่ยนะคะก็มีพลเมืองดีเห็นก่อนว่ามันเอ๊ะทำไมมันเดินแปลกๆที่แรกเนี่ยมัดรวมกันสี่ขาด้วยนะ
ครับ อา โอ้
แต่มันดิ้นจนหลุดก็เลยเหลือสองสอง
เออ ครับ
เออเหลือสองสองก็ยังเดินไม่ได้อยู่ดีเดินปก๊ติไม่ได้อยู่ดีอะค่ะ
โอ ยขาแทบจะขาด
คนพยายามจะช่วยมันแต่ด้วยความที่มันเป็นหมาจรจัดมันก็คิดว่าคนจะไปทำร้ายมันก็หนี
อืม โอ
ค้นก็ไม่กล้า
ครับ
คือกลัวมันกัดก็กลัวนะคะ
เออ
โอ้ยทำไปได้เนาะ เอา
อืม
ฟังกลุ่มจิตอาสาเขาเล่าให้ฟังนะคะ
สภาพผอมโซนะครับช่วงช่วงขาหลังลงไปเนี่ยรีบแล้วก็ มีแผลที่ข้อเท้าใช้ขาหน้าเดินในการขออาหารชาวบ้านกินครับก็มีมีพี่พี่ที่เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยที่ ที่ที่หน้าโรงเรียนเนี่ยเขาก็คอยให้ข้าวอยู่อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ได้ถามเขาไหมคะว่าทำไมเขาถึงไม่ช่วยไปตัดเชือกให้น้องเขา
เขาพยายามช่วยแล้วครับแต่ด้วยความที่ จิงโจ้เนี่ยเขา อาจจะระแวงในตัวคนเนาะแล้วก็กลัวเพราะว่าเคยถูกคนทำร้ายมาพอใช้เชือกคล้องจับเนี่ยจับได้แล้วแต่พอจะตัดเนี่ยน้องจะกัดก็เลยไม่สามารถที่จะ
อืม
ช่วยได้เข้าใกล้ได้
อาจจะหวาดระแวงกลัว
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วขั้นตอนดำเนินการช่วยตอนนั้นเราทำยังไงบ้างคะ
เราก็ใช้เข้าไปใกล้ๆแล้วก็ให้อาหารแล้วก็เราก็ใช้สวิงจับเอาครับผม
อืม ใช้เวลานานไหมคะ ยากไหม
ประมาณ ไม่เกินห้านาทีเสร็จแล้วครับ
ค่ะ หลังจากที่ จับตัวได้แล้วเราดำเนินการยังไงต่อตอนนั้น
ก็เบื้องต้นก็คือตัดเชือกฟางที่มัดที่เท้าออกแล้วก็ นำส่งคุณหมอเลยครับ
อื
ก็สงสัยอยู่สองอย่างนะคะว่าถ้าไม่ใช่หมาจรจัด
ม ครับ
คือถ้าเป็นหมาจรจัดอาจจะไปกัดสัตว์เลี้ยงอะไรของใครเข้าเขาก็เลยโกรธ
อาครับ
แต่ถ้าไม่ใช่หมาจรจัดมีเจ้าของ
อืม
เจ้าของน่าจะตั้งใจเอามาปล่อย แล้วก็เลยมัดขาเพื่อไม่ให้มันวิ่งกลับหรือว่าวิ่งตามกลับ
อา โอ้ อย่างงั้นเหรอครับ
เพราะว่ามันเชื่องผิดปกติหมาจรจัดนะ
มัดไว้เลย อาจจะมัดไว้ สี่ ขาใช่ไหม
เออ
แล้วมันหลุดมา สอง ขา
มันก็เลยกลายเป็นแบบหูทรมานไปใหญ่เลยนะคะ
คือมัดไม่ให้วิ่งกลับตามทันเลยว่างั้นเถอะ
เออ มันเป็นไปได้ไหมว่าเป็น้
โอ
สัตว์มีเจ้าของเป็นหมามีเจ้าของเพราะว่าเขาเชื่องผิดปกติ
เออ สันนิษฐานนะครับ
สันนิษฐานค่ะอืม
สันนิษฐาน อ้าว ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ได้รับความช่วยเหลือแล้วล่ะนะครับ
ค่ะ
เอ่อ